เป็นอย่างนี้แล้วไงตอนนี้
ไม่จบ
มันเละแล้ว
มันมันไม่จบสักทีเว้ย
ว่าตอนนี้จะเอายังไงต่อ
ใช่ คือบอลคือบอลจะเอาไงแล้วก็เดี๋ยว
ต้องถามความสบายใจของพวกมึงอะไอ้คอป
ดราม่าไปใหญ่แล้วเหรอ ขอไปดูฮะ
มึงอยู่ไหน
จะจะเพื่ออะไรแล้ว
ถ้าเกิดว่า
ด่ากูไอ้หน้าหีไอ้หน้าสัตว์ไม่ไม่อะไรเลย
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ถ้าสุดท้ายแล้วมันรวบรวมหลักมันรวบรวมหลักฐานน่ะถ้าถ้าวันที่เปิดจริงๆ
สรุปกันอ่ะเออ
คือฟังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเรียบเรียงไทม์ไลน์ดูดิกู
ตั้มฟังนะ
กูพูดอย่าง
มึงพลาดเองเออมึงพูดไปเอง
ใช่มึงมึงพลาดแค่คำพูด
มึงฟังนะเงียบเงียบเงียบถ้าไอ้ตั้มไม่พูดอ่ะเราเถียงได้แล้วเว้ยไอ้ตั้มมึงพูดทำไมวะ
กูแค่พลาดด้วยกูแค่ใจร้อนมาหน่อย
กูเบรกกูเบรกกูเบรกมึงแล้วตั้ม
สรุปแล้วนะ สรุปแล้ว
ว่าไง
แป๊บนึงมาฟังสรุปเลย จะจะสรุปรอบสุดท้ายแล้วนะ คุยกันอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่รู้เรื่องไปรวบรวมหลักฐานที่ตัวเองมีมาพรุ่งนี้ส่งมาให้ผมใน ดี ซี ผมให้เวลาวันหนึ่งโอเคนะ
จำต้องให้คืน
ระหว่างนี้ระงับเหตุกันไว้ก่อนโอเคนะ
อันนี้คือ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรวบรวม
จะเอา
บอลไม่ต้อง
ผมไม่ได้พูดแล้วครับผมจะถามว่าเอาหลักฐานส่วนของแบบไหนบ้างแบบว่า
ทุกเรื่องที่คิดว่า
ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมแบบว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มไปเลยก็ได้
ตั้งแต่ตอนนี้ว่ามันเป็นอย่างนี้มาได้ยังไงอ่ะเพราะว่า
แรก
ฝั่งหนึ่งก็พูดอีกอย่างฝั่งหนึ่งก็พูดอีกอย่างถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลารวบรวมหนึ่งวันไปรวบรวมหลักฐานมาถือว่าโอเคสุดแล้วนะเว้ยแล้วอ่าเดี๋ยวให้ออยจัดการเพราะคุยกับมึงไม่รู้เรื่องแล้วเข้าใจใช่ไหม
พี่ตั้งรีบพี่ตั้งรีบฟังนะก็คือเราเอาหลักฐานตั้งแต่แรกเลยเนาะตั้งแต่แบบว่าไม่ว่ามันจะมาพูดหรือมาแหลมอะไรไอเซนมีหลักฐานอะไรที่ว่าเขามาแหลมอะไรก็เอามารวมให้หมดเลย
จริง ๆ คือผมไม่ผมอันนี้ผมมองไม่ไม่ไม่ทั้งรีบฟังผมคือผมไม่อยากให้มันไปต้องแบบมาเล่นกันแล้วต้องเอาหลักฐานข้างนอกมา
เพราะว่า
คือมัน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 ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
มันมันเริ่มมันเริ่มลามแล้วมันจบวันนี้ไม่ได้หรอกยังไงมันก็จบ
ไม่จริง
ไม่ได้อย่างอย่างที่บอล
จริงๆอ่าจริงๆผมว่า
อย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเว้ย
นี่ผมว่าผมคุยกับบอลก่อนดีกว่าผมว่าผมคุยกับบอลน่าจะน่าจะ
คิดว่าคุยรู้เรื่องไหม
ตอนนี้
มาจะชั่วโมงแล้ว
ไม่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 ผมว่าผมว่าผม
คุยรู้เรื่องค่อยๆคุยนะรอบนี้จะให้คุยรอบสุดท้ายแล้วนะ
แต่ว่าไม่เพราะว่าเพราะว่าถ้าสมมติแบบมานั่งเล่นกันเพื่อที่จะเอาหลักฐานข้างนอกมานั่งมานั่ง
แบบมันก็ยังเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะเว้ยเพื่อน
ใช่ไม่งั้นมันก็จะเป็น
มันจะเป็นอย่างนี้
ไม่เคยเรียกนายก
มีทางเลือกให้หลายทาง
ไอ้บ๊อบบี้มึงพูดอะไรเพื่อนมึงพูดเดี๋ยวว่าไง
ไม่ไม่เดี๋ยวไปคุยดีกว่าเพราะกูไม่ชอบแบบคุยคนเยอะคือกู
มึงมาคุยกับกูเนี่ยมา
มัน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 ไร้สาระ
มาคุยกับกูเนี่ย
มึงก็ขอโทษไปดิ
พี่รักลี่มามานี่หน่อยสักแป๊บ
ทำให้เราบ้าไปเปล่าเว้ยมันมั่วซั่ว
ไม่ก็กูถึงบอกไงว่ามันมันไม่ต้องมานั่งคุยอย่างนี้หรอกคือมันเสียเวลา
อ่ะกูก็ว่าเสียเวลากูจะไปแล้วเนี่ยเฮียอ่ะมึงว่าไงบ้างอ่ะมึงลอง
ไม่คือตอนนี้มึงต้องใจเย็นก่อนแล้วกูก็จะถามมึงว่าไอ้เรื่องเหตุการณ์เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ต้องไปถึงขั้นที่เราจะต้องแบบไปนั่ง save ข้างนอกมาเพื่อแบบมาส่งหลักฐานให้นายกดูมึงเข้าใจไหมกูไม่ได้อยากจะทำอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำเพราะอะไรหนึ่งมันเสียบรรยากาศในการเล่นสองคือไม่งั้นไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีแค่เรามองอ่ะอันนี้กูพูดแบบขออนุญาต โอ ซี เลยนะ
มันเป็นเรื่องโง่ๆเลยอ่ะ
ใช่คืออ่ะสุดท้าย
เรื่องเล็กเลยซ้ำไปเรื่อง
มึงมานั่งเล่น story ใน ไอ ซี ให้คนดูอ่ะอันนี้กูพูดแบบในมุมมองของกูนะขออนุญาตนะ ถ้าใครแบบถ้าใครแบบอยู่ใกล้แล้วรับไม่ได้อย่าอย่าอย่าเข้ามาฟังนะครับนี่ผมขออนุญาตพื้นที่ตรงนี้
พูดเลยพูดเลยมึงพูดเลย
เพราะอะไรอ่ะถ้าสมมติมึงมานั่งตีกันอย่างเงี้ยแล้วมานั่งแบบไอ้เหี้ยต้องมานั่งงัดหลักฐานกันไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ประเทศขี้ไก่นะเว้ยถูกไหม
ถูก
ถูกไหม
พูดดี
เออไอ้เหี้ยมันมันจะมานั่งแบบทะเลาะกันเพื่อแบบเพื่ออะไรแบบทั้งที่แบบไอ้เหี้ยก็เล่นแค่ในไอซีมึงเข้าใจปะ
เอางี้คือกูรู้เว้ยว่าเรื่องอันเนี้ยมัน
แล้ว ผมแป๊บนึงแป๊บนึงนะบอลแล้วแล้วผมถามหน่อยนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เรียกมาที่ต้องเรียกมาเคลียร์เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรครับทักลี่
ความคิดดี
ใช่
ไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรหรอก
มันเป็นเหตุผลจำเป็นอะไรที่ถึงต้อง อันนี้ผมไม่ได้ว่าทักลี่ผิดนะหมายถึงว่าผมอยากรู้เหตุผลเฉย
มันต้องมีคนโดนแบนแน่คนหนึ่ง
ๆอ๋อมันคือสงครามใบแล้วใช่ไหม
มันคือสงครามใบแล้วไดมอนด์เฮดแจ้งใบมาห้าคนแล้วฝั่งเราอ่ะฝั่งเราก็มีแจ้งใช่ไหมผมก็เลยว่า
ผมไม่รู้นะว่าฝั่งผม
ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเราไปเปิดกันได้ยังไง
กูมีทางออกกูมีทางออกที่ดีที่สุดไว้ครับบ้าน
นามสกุลพวกเราอ่ะคนละนามสกุลกัน
พี่ทักลี่เอางี้เอางี้พี่ทักลี่มีทางออกที่ดีที่สุด
เออที่จริงเราคุยกันแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะเว้ย
ไอ้คอปบ้าฟังนะ
กูบ๊อบบี้ไอ้
บ๊อบบี้โทษทีงั้นเอาเงี้ยคือกูเข้าใจไว้ว่ามึงมามึงอาจจะมาใหม่ถูกไหมพวกไอ้ตั้มอ่ะมันก็พลาดที่คำพูดพลาดทุกอย่างเอาง่ายเรื่องเนี้ยมันดูแบบไอ้เชี่ยมันพูดเต็มปากไม่ได้ว่าเป็น story อ่ะมันมั่วไปแล้วอ่ะเอางี้ไหมวะ
ไม่
เอางี้มึงฟังฟังกูฟังกู
โอเคโอเค
เรื่อง story ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มนะไม่ว่าจะเรื่องใบหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็โละไปเลยมันทำได้ไหมวะพี่ทักลี่อย่างเงี้ยมันมันจะไปกันนะ
ไม่มันมันทำทำได้ไหมกูมองว่าทำได้นะ
ถ้าอยู่ที่ที่โดนใบ
เพราะว่า
ก็ถึงได้ให้คุยไง
ไม่ไม่มันอยู่มันอยู่
ไม่รู้เรื่องมันอาจจะด้วยความไม่รู้เรื่องด้วยที่ว่ามันเข้า war zone หรืออะไรเงี้ย
ไอบอลมึงฟังนะเว้ยคือมัน
แค่เอาใบมัน
มันอยู่ที่เราคุยกันถ้าเราคุยกันเคลียร์เขาทำให้ได้อยู่แล้วถ้าเราไม่ติดใจกันบาดหมางกันต้องไปนั่งแจ้งกันอ่ะ
มึงอ่ะไม่รู้ว่าหัวร้อนอะไรใช่ไหมมึงหัวร้อนเขาว่าถูกต้องไหม
ต้องใจเย็น
มันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่อยๆคุยแต่แบบนี้ตั้งแต่แรกก็เคลียร์กันตั้งนานแล้ว
กูบอกแล้วว่ามึงไม่ต้องใจร้อนถ้ามาคุยอย่างเงี้ยถูกไหม
ไอ้บ๊อบกูอ่ะไม่ได้อคติอะไรกับมึงหรอกนะเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือมันพลาดทั้งสองฝ่ายกูไม่ได้อยากจะพูดเข้าข้างฝั่งตัวเองหรืออะไรหรอกแต่ฝั่งกูก็พอเข้าใจฝั่งมุมมองของมึงอ่ะมึงก็คือเพิ่งมาก็อาจจะไม่ไม่ได้อะไรมากมายอ่ะเอามันมีอยู่อย่างนึงคือมึงจะจบไหมหรือว่ายังไง
ไม่อันเนี้ยคือถามที่ความสบายใจของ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 บอลเว้ยเพราะว่าอะไร
ความสบายใจของ
เพราะว่าเพราะว่าฝั่งบอลน่ะเป็นคนมาเปิดถูกไหมอ่ะถ้าถ้าแบบถ้าเริ่มแบบเริ่มแบบแทงกันหรือว่าเริ่มอะไรจริงๆอ่ะคือมันมันเป็นมันจะเป็นฝั่งบอลแต่ว่าถ้าแบบเป็นจากการกระทำหรือคำพูดมันอาจจะมีกันมาก่อนหน้านี้แล้วฝั่งกูก็อาจจะมีส่วนด้วยที่ทำให้มึงเปิดถูกไหม
กูอ่ะ ถูกต้อง
อันเนี้ยต้องถามในความสบายใจของมึงว่ามึง
อันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้พูดถูก
อันเนี้ยก็ต้องถามในความสบายใจของมึงว่ามึงจะเอายังไง
อันเนี้ย
สำหรับกูตอนเนี้ย
อันเนี้ยมันเป็น
มองว่ามัน
story มันเป็น story แต่เรื่องแจ้งใบกันเรามาคุยประเด็นนี้ให้มันจบก่อนดีกว่า
ใช่
เราคุยไปประเด็นเนี้ยให้มันจบก่อนไอเนี่ยไอเรื่อง story เอาไว้ทีหลังก็ได้ว่าคุณจะจบ
โอเคครับโอเคครับไม่ก็
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าเพราะเพราะผมคุยกับบอลมันอันนี้ไง
ลุงเอ่อแต่ว่าตอนเนี้ยลุงครับ story มันพังไปแล้วผมก็ fail ด้วย
เราเราคุยเราคุย
ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าไอ้บ๊อบก็ fail ทุกคน
เราคุยตรงนี้
fail หมด
ใช่ครับ
เราคุยกันตรงนี้ก่อนเรื่องแจ้ง
ขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมขอโทษด้วย
fail
ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมไม่ จริงๆผมก็อยากมาเล่นแค่สนุกครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนกูรู้มัน fail มัน fail ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายกูแล้วมึงจะเอายังไงอะอ่ะเนี่ยทีเนี้ยเอาไงอะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงไม่แต่ว่า
มันเละแล้วอะ ตอนนี้มัน
กูว่าเออ
เละไปแล้วอะ
บ๊อบบี้เราคิดว่าเราตัดสินได้ไหมล่ะ กับเพื่อนที่นู่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ พวกเขาบ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาโอเคปะล่ะถ้าเราถ้าเราถ้าเราเลือกที่จะจบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตัดตัดจบแล้วก็ไอ้คีระก็จะไม่โดนใบ เอาใบมันใบมันเอาก็เอาใบมันออกไป
ไอ้ถ้ามันถ้ามันผิดกฎประเทศมันก็ต้องโดนเว้ย
มัน
มัน
มันโดนที่จริงอ่ะ
ไม่ได้
อันเนี้ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยกตัวอย่างให้ฟังคือตั้มไม่เรื่องตั้มเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วตั้มเป็นตั้มตั้มเป็นคนบอกออกจากปากตัวเองเลยนะว่าเป็นคนสั่งไดมอนด์เฮดไปให้ไปเปิดแต่ตั้มยังไม่ได้ลงทะเบียนแก๊งถูกต้องไหม
ครับพี่
ตั้มก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคุมไดมอนด์เฮด
ถูกต้องครับ
ไม่เอางี้ดีกว่าครับเอาเอางี้ดีกว่า
ไดมอนด์เฮดมาเปิดทั้งแก๊งเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ผมผม ผมขอเลยแล้วกันนะครับ ผมขอ
มันทำให้ไทม์ไลน์มันเปลี่ยนด้วยนะแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยคุยกันได้ไม่เป็นไรอ่ะลองคุยกันดู
ไม่ อันนี้อันนี้อันนี้ผมขอเสนอแล้วกันนะครับ คือผมขอขอขออนุญาตยกให้ไดมอนด์เฮดแล้วกันนะครับ
อ่า
คือผมหมายถึงว่าเรื่องเรื่องของตั้มนะครับ ผมก็เข้าใจตั้มเว้ยเพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์จากที่เก่าไงแต่ว่าแบบมันอาจจะแบบเผลอพูดหรือแบบอะไรไปอย่างเงี้ย ผมเข้าใจเว้ย
พี่ทักลี่ไอ้บ๊อบบี้พูดถูกอันนี้ไอ้ตั้มมันพลาดจริงเพราะผมเบรกมาแล้วก่อนก่อนที่จะคุยมันก็จะเอาเรื่องนี้มาพูดผมเบรกผมเบรกไปแล้วมันก็บอกว่าพูดอย่างนี้แหละบอลมันจบง่ายดีแบบว่าไอ้ตั้มมันจะให้จบไวและตีต่อ
โอเค งั้น
ก็คือมันมันหมายถึงมันมันก็เลย
ก่อน
มันก็เลยไม่ไม่ มันก็เลยพูดเรื่องโง่ๆนี่ออกมาอย่างยกตัวอย่างเช่น อย่างที่ว่ามันบอกมันบอกตีเองอะไรเงี้ยมันพูดแบบเพื่อตัดให้มันจบเข้าใจปะมันไม่อธิบายให้พวกนี้เข้าใจอ่ะมันมันจะพูดให้จบอย่างเดียวอ่ะถูกไหมบ๊อบบี้แล้วมึงก็งงถูกไหมล่ะอ่ะกูเป็นมึงกูก็งง
ไม่ไม่แต่แต่มันมันเพราะมันมาพูดอย่างนี้ไงมันเลยกลายเป็นแบบ
เออมันมาพูดอย่างนี้แล้วแล้วตอนนั้นอะผม
ใช่มันเลย ต้องมาเถียงกันอย่างนี้ไง
ผมก็ผมก็อยู่ด้วยอ่ะเข้าใจใช่ไหมแล้วผม
ถ้าตั้ม
ได้ฟังมาจาก
ถ้าตั้มไม่พูดออกมาแบบเนี้ย
ปาก
คือมันก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันแบบนี้หรอก
อ่า
กูกูจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บงานมานั่งแก้ให้แบบนี้หรอกกูหัวร้อนเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเคลียร์ด้วยคดีหน้าเวทีเนี่ยมึงมี story ไปแทงเขาเนี่ย
แต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องใบผมว่ามันแบบ
เราเล่น โอเค แล้ว
ไม่รู้ว่าไอ้ก็คือมันมานั่งแบบถ้าต้องมานั่ง
งั้นเดี๋ยวไปถามเขาบ้าแป๊บหนึ่งนะ
ห หาหลักฐานให้คือมันมันมันไม่ได้อะบอลมึงเข้าใจใช่ไหม
ผมแค่แบบร้องร้องเพลงใช่ปะไม่ได้ตั้งใจด่า
เอ อเอางี้ฟังกูลุกลุกฟังกูนะลุกงั้นงั้นถ้าช็อตมึงก็นั่นแหละตามพี่หมูพูดแล้วกัน
ฟังกู ไอคลิปเนี่ยกูเห็นมามานานแล้วจังหวะที่ไอชักนมมันต่อยไอบอลแล้วมันบอกเปิงเปิงอ่ะวันนั้นกูกูก็ได้ยินนะ
มันไม่แจ้งไอบอลอ่ะไม่แจ้ง
เออแต่ว่าไอบอลมันไม่แจ้ง
ถ้าตรงเนี้ยโดนอ่ะมันก็มีเรื่องแค่นั้นแหละแต่ช็อตตรงนี้แม่งผิดที่กูใจร้อนเองอ่ะแล้วแบบอืมขอโทษด้วย
พี่อย่าอย่าไปคิด
ไม่เป็นไรตาม
ใบส้มบวกใบเหลืองเป็นใบอะไรอะ
แดงดิ
แอปเปิลนะพี่ โหแต่ส้มมาไม่งโห
แต่แต่แต่ว่าแม่งส้ม
เราโอเคเปล่า ถ้าเราโอเคจะได้ไปบอกบ๊อบบี้ว่าเราโอเคในการตัดสินอันนี้
ผมขอถามมันก่อนได้ไหมว่าโอเคไหมผมขอรอก่อนว่ามันตัดจบแบบไหน
งั้นเดี๋ยวไปตามบ๊อบ
ได้ครับ
ตัดจบไม่สนุกหรอก
ป้าขอคุยด้วย
ความเข้าใจกันนะ
อ่ะไปคุยกันก่อนเอาบอลก็ใจเย็น
อีกฝั่งนึงก็คงชอบกันแหละ
แต่แต่พี่ฟังนะพี่ตังลี่
ฮะคือใจเย็นอะไรนะมึงยังบอกอยู่เลยเนี่ยหนึ่ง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 กับกูไหมแบนแบนกันเลยปากฉลามเนี่ยถ้าใครแพ้
ไม่มันพูดดิผมไม่ได้พูด
มัน
อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ
พี่ลุงแม็กลุงฟังผมนะคืออันเนี้ยที่ผมผมหัวร้อนผมเครียดเรื่องอะไรรู้ไหมผมไม่เกณฑ์ขึ้นเพราะไอ้ตั้มอ่ะมันพูดออกไปแบบ ไอ้ตั้มมันบอกว่า story ประเทศอื่นแล้วมันบอกว่า Diamond Head กูเป็นคนสั่งเปิดเองคือเขาฝากงอยเงียบฝ่ายเขาอะมาถามเหตุผลว่าทำไมถึงเปิดตีเพราะอะไรแทนที่ไอ้ตั้มมันจะพูดเหมือนที่ผมพูดก็คือมันมามันมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ใส่หรือมาอะไรใส่ไอ้ตั้มมันตัดบททุกบทเลยโดยการพูดว่า กูสั่งเปิดเองไม่ชอบตั้งแต่ประเทศอื่นถูกไหมพี่ทักลี่
อ่าถูก
มันพูดออกมาอย่างนี้เองลุงแทนที่มันจะอธิบายอ่ะผมเบรกมันแล้ว แล้วทีเนี้ยอ่ะพอมันพูดคำนี้ออกมาฝ่ายนั้นก็คือถือไพ่เหนือกว่าเลยทีเนี้ย ก็เลยเถียงได้ถูกไหมพี่ทักลี่ มันก็เลยแบบมีมีคำพูดที่เอามาเถียง
ที่กูเข้าใจนะกูเป็นคนนอกที่เข้าใจคือฝั่งนั้นอ่ะเขามาพูดใส่เมืองแล้วไดมอนด์เฮดก็เลยเปิด
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่แต่ตามหลักความจริงแล้วบอลยังไม่ได้อยู่ในแก๊งไง
พี่ตักลี่
ก็คือว่า
ประประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ด้วยหลักฐานอ่าคือมันมันมีอยู่โปรผมตรงที่ว่า คือพวกเขาไม่ได้ไม่ได้พูดแค่กับอ่าผมมันก็มีพูดแบบ
เราชัวร์ใช่ไหมว่า คือฝั่งฝั่งนู้นก็บอกว่าพูดกับแค่บอลคนเดียวฝั่งนี้ก็บอกว่าพูดกับไดมอนด์เฮดไงมันก็เลยก็เลยว่าจะให้ไปหา
ที่มุมมองพี่แต่ว่าคือถ้าเอาตามหลักฐานด้านนอกอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอย่างที่อย่างที่คุยกันอ่ะแต่ที่ไอ้ตั้มมันพูดอ่ะอ่ะ
โอเคงั้นเรื่องนี้ก็ช่างมันไปก่อนอะว่าไงบ๊อบบี้คุยกันว่าไง
เอ่อไม่ไม่ไม่คือคือต้องผมผมว่าผมคุยกับบอล ดีกว่าว่าว่าบอลจะเอายังไงเพราะว่าผมอ่ะคือยังไงก็ได้เว้ยถ้าสมมติบอลจะเล่นต่อหรืออะไรเงี้ยคือผมเล่นได้อยู่แล้วผมไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลย
เล่นต่อปรับความเข้าใจให้ใจใหม่
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าที่ถ้าสมมุติว่ามันมันมันถ้าเริ่มต้นมันมันยังเป็นคือทุกคนอ่ะต้องเปลี่ยน mindset หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนของผมหรือว่าคนของบอลก็แล้วแต่จะต้องเปลี่ยนความคิดหมดเลยเพราะว่าถ้ายังยังฝืนเล่นกันไปอย่างเงี้ยคือยังไงมันก็จะเป็นสงครามใบแน่นอน ทุกคนจะต้องมานั่งจับผิดกันว่า ใครจะทำผิดไอ้เชี่ยนี่จะพูดหลุดตอนไหนไอ้เชี่ยนั่นจะเป็นยังไงคือมันจะไม่สนุกอ่ะคือผมผมมองงี้นะผมไม่รู้บอลมองไงก็ก็ลอง
ไม่สนุกอยู่แล้วเพราะกูไม่เล่นใบอยู่แล้วกูไม่ได้ลงไปเล่นด้วย พวกมึงอะเลือกที่จะแจ้งใบกันเองอ่ะ
เออไม่คือตอนเนี้ยมีใครยังไม่เข้าใจไหมว่าโดนตีเพราะเรื่องอะไรอ่ะที่ไปอยู่ด้วยกันอ่ะ
ไม่ครับเรื่องเรื่องนี้เขาเขาคุยกันมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ๋อ
เคลียร์แล้วเรื่องเรื่องนี้เคลียร์
ใช่ครับ
โอเคถ้ายังไม่รู้เรื่องนะผมจะบอกให้ฟังว่าโดนตีเพราะอะไรยังไง
เพราะอะไรอ่ะไหนมึงลองพูดดิ
อ่ะ
คนนี้พูดดีนะคนนี้ผมชอบนะ
อ่าพวกน้องคุณแหลมใช่ไหม ถูกไหมครับ
ไอ้บ๊อบลองคุยมันดูค่อยๆคุยกัน
เอ่อผมว่าผมว่าเรื่องนี้มันคุยจบไปแล้ว
คือไม่นะผมผมจะอธิบายให้เข้าใจไง
ไม่ไม่ผมผมเข้าผมผมเข้าใจแล้วครับแต่ว่า มันมันมันจบเรื่องนี้มันอย่าอย่าอย่าพูดขึ้นมาผมไม่ได้
จะเป็นไฟ
ใช่ผมไม่ผมไม่อยากไม่ใช่ว่าไม่อยากฟังคุณนะคือผมเข้าใจแล้วครับว่ามันมันเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับอันนี้ขอบขอบคุณมากนะครับ
ครับเหตุผลล้วนๆเลยที่ผมจะพูดเนี่ย
ครับผมเข้าใจครับ
นั่นแหละก็คือในที่ไดมอนด์เฮดตีอ่ะมันก็ เอาง่าย ไอคนอื่นอ่ะมันพูดถูกหมดที่ว่าไดมอนด์เฮดไปตีอ่ะแต่ที่ว่ามันต้องมาเถียงกันด่ากันอย่างเงี้ยที่กูต้องมานั่งด่าไอ้คอปบ้าอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้ตั้มไอ้ตั้มคนเดียวเลยพูดออกมามึงพูดออกมาได้ยังไง ตั้มกูถามมึงหน่อย
ก็กูแค่กูเอาให้คือกูใจร้อน
บอลเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาว่าเรื่องนี้มึงเอาไปเคลียร์กันเองดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์เรื่องนี้ก่อนว่าให้มันยังไงเพราะว่ามันเสียเวลาทุกคนไม่
ใช่
กูก็นั่งทำอะไรอยู่เนี่ยอ้าวมึงมามาดิ
สรุปมาเลย เอาไงสรุปบอล
ด่าเยี่ยบอล
ไม่ได้คอปบ้ามาคุยกับกูดิ
ไอ้กูอยู่นี่ไง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กูจะอันนี้ที่
เมื่อกี้กลัวลมร้อนเมื่อกี้
ไอ้กูไม่อะไรมึงจะมึงจะด่ากูกูชินเว้ยมึงด่าอะไรกูได้กูไม่ไม่แจ้ง
ว่าเรื่องเรื่องเมื่อกี้คือมันก็ขอโทษขอโพยกันไปจบๆดีกว่า
แต่ที่กูที่กูติดอย่างเดียวเว้ย
เมื่อกี้นะหมายถึงว่าเรื่องที่มึงด่ากับเขาบ้ากูว่า
มึงมึงด่ากูด่ากูไอ้หน้าไอ้หน้าอะไรไอ้หน้าอะไรกูกูกูไม่กูไม่กูไม่ไม่เอาใบมึงเหรอเว้ยเพื่อนมึงฟังกูเว้ยแต่กูติดคือกูสมมติกูเล่นตามในนี้ใช่ไหมและไอ้ตั้มอ่ะเป็นคนพูดกับพี่ทักลี่เองว่ากระทืบกูเพราะจากที่เก่าและสั่งไดมอนเฮดกระทืบกูจากที่เก่าอันนี้คือกูก็ตามหน้างานกูก็ตามตามที่ไอ้ตั้มมันพูดกูก็
กูถึงได้บอกว่ากูยอม
บอกพี่พี่ทักลี่ตรงนี้เลยเพราะว่าตั้มเป็นคนพูดเองว่า
ใจร้อน
สั่งสั่งเปิดโดยที่ตั้มไม่ได้อยู่ในแก๊งกูก็บอกพี่ทักลี่อย่างนี้เลยกูก็พูดกับมึงดีๆอย่างนี้เลย
คำคำเนี้ยกูยอมจริงเว้ยเพราะไอ้ตั้มมันพูดออกไปเอง มันพลาดเอง
คือตรงเนี้ยคือแต่แต่อันนี้กูพูดให้ฟังก็คือกูอ่ะพูดในมุมของกูก็คือกูแบบกูใจร้อนเว้ยแต่ถ้าพูดเรื่องเปิดจริงๆอ่ะในแก๊งมันก็มีให้ยกให้อีกหลายเรื่องอ่ะ อันนี้คือกูกูใจร้อนเลย
ตอนนี้มันตั้งแต่พอเถอะพอเถอะแต่แต่ตอนนี้มันมาเป็นอย่างนี้แล้วไงตอนนี้มันเละแล้ว
มันมันไม่จบสักทีเว้ย
ว่าตอนนี้จะเอา
ใช่คือบอลคือบอลจะเอาไงแล้วก็เดี๋ยว
ต้องถามความสบายใจของพวกมึงอะไอ้คอปมึงจะเอายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลก็ขอโทษขอโพยกับคอบ้าไปที่เรื่องที่ทะเลาะกันเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอก
จริงๆกูไม่ได้ติดมึงแทงกูเมื่อกี้หรือจะด่ากูกูไม่ติดเว้ยแต่คือ
นานๆที่จะมีดราม่าได้สัตว์
กูรู้สึกแค่ว่าตอนนี้อะถ้าสมมติมึงเล่นสมมติแก๊งคนในแก๊งมึงเล่นกับกูต่อไปใช่ไหมกูเล่นอะกูสามารถกูเล่นได้กูแพ้กูไม่ติดแต่ถ้ามีใครหลุดมาก็จะเป็นใบกันต่อไปเรื่อยๆนะอันนี้มึงรับได้ใช่ไหม คือเพราะว่าขนาดกูแค่เล่นเมื่อวานน้องมึงยังไอ้นี่กูเลย
คือไม่ถ้าถ้าเล่นแล้วมันผิดกฎอะมันผมว่ามันก็
ไม่ไม่แต่ผมผมขอ
คือคือไม่งั้นคือมันจะไปยาวๆเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ
ขอขอ
ต่างคนต่างโดนไปเรื่อยๆ
เอาแค่คำตอบว่าบอลน่ะโอเค
คือผมกูกูคุยได้ผลเว้ยบอลคือไม่งั้นกูก็อยากให้เราอ่ะอ่ะมุมมองกูนะกูอยากให้เราอยู่กันยาวๆแล้วแล้วยาวๆใช่ไหมยาวๆคืออนาคตอ่ะ ก็ตีกันได้ตีกันใหม่ได้หรือว่ามึงอยากตีกูตอนนี้ก็ได้แต่ถ้าตีกูตอนนี้มันก็จะเป็นอารมณ์เดิมคือ
ไอ้คอบ้างั้นมึงฟังกูนะ
ทั้งสองฝ่าย
ตอนเนี้ย สำหรับกูอ่ะมันเละไปแล้วเว้ย
ไงเพื่อนมันมันเละไปแล้วไง
มันไม่มันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้ว story มันพังแล้ว เอาถ้าเอาให้ดีทั้งสองฝ่ายอ่ะ ควรควรพอตั้งแต่ตรงนี้เถอะแล้วก็
โอเค
อนาคตอ่ะอนาคตถ้ามันมีการมาซื้อเรื่องกันใหม่แบบอีกจะเป็นอีกอีกหนึ่งเดือนหรือจนกว่าถ้า เอาสักวันหนึ่งอ่ะอีกไม่รู้หรอกกี่กี่อาทิตย์กี่เดือน
มึงฟัง
ลักกี้อาจจะตั้งแก๊งมาอาจจะมาเอาคืนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีได้หมดแต่ว่าตอนเนี้ย
เราเอาเรื่องเนี้ยมาตีกันได้ในการซื้อ story รอบหน้าแต่แค่ว่ามึงต้องมึงต้องรอ
พักไปสักเดือน
รอก่อนเว้ย
พักไปก่อน
ใช่
นี่ครับนี่ครับเออนี่ผมผมขออนุญาตครับคือฝั่งฝั่งผมนะครับคือขอ ยกยกไม่ว่าใครจะแจ้งก็แล้วแต่นะครับหรือว่า
ยกคดี
ผมผมขอยกคดียกคดีให้ให้ได้ครับ
เพราะว่า
ผมขอยกคดีให้เขาแล้วกัน
ไดมอนด์เฮดจะยกไหม
ยกเลย
ผมยกผมยกให้แล้วกันครับ
ถือว่าตัดตัดจบไปก่อนแล้วก็
บอลกูบอกแล้วให้มึงคุยกูง่ายๆ
แล้วก็เรื่องไอ้เนี่ยคีล่าที่ว่ามันเข้าวอร์โซนอะไรแล้วมันใบส้มอ่ะพี่ก็ถอนถอนให้มันบ้างนะพี่ถ้าใบส้มมันเสี่ยงไปเพราะมันมัน
ถอนไม่ได้ถอนไม่ได้มันกฎของประเทศ
ไม่ไม่ถ้าสมมติมันผิดจริงก็ก็ให้ละ
ให้ไปไปตามไปตามเรื่องเลยใช่ครับว่าผมเข้าใจครับ
แต่เหมือนมันไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรบอลเพื่อนให้ให้มัน save ตัวมันเองถ้าถ้ามันไม่มีถ้ามันถ้าถ้ามันไม่มี story กับใครมันมันไม่ทำผิดอยู่แล้วไง ถ้าไม่มีเรื่องหรือว่าถ้าถ้าเราไม่มี story กันต่อไปมันไม่ผิดแน่นอนเพื่อน เอาเป็นว่าเมื่อกี้ที่มึงด่ากูกูไม่โกรธมึงนะเว้ยมึงจริงๆมึงกับกูอะเราเคยด่ากันมาหนักกว่านี้อีกนะจำได้ไหม
กูจะเอาปืนลูกซองยิงมึงไง
เออกูเลยบอกว่าให้มึงยิงกูที่หน้าอกไง
กูจำได้นะโรงพยาบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกรอบถ้าสมมติว่ามัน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 วนกลับมาได้เจอกันอีกจริงๆอ่ะคือขอให้เล่นด้วยความสนุกนะเว้ยแบบไม่ไม่แบบ
ไม่สงครามใบกัน
เออถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามัน
สองฝ่าย
กูขออย่างเดียวเลยนะเว้ยเฮียถ้าหลุดจริงๆอ่ะคือ
ก็แค่ขอโทษเว้ย
ขอโทษอ่ะกูจบเลยเว้ยแต่ว่า
ไม่ติดเลย
อย่าอย่าอย่าพยายามแบบถือศักดิ์ศรีของตัวเองคือมัน
ใช่ยังไปต่อยังไปต่อแบบเนี้ย
มึงมึงก็ขอโทษเว้ย
เว้ย
ผิดแล้วขอโทษเลยอ่ะกูโอเค
ไม่เคยคิดที่จะเล่นใบพวกมึงหรอกเว้ย
กูกูก็ไม่เคยคิดเหมือนกันกูกูไม่เคยกูไม่เคยแจ้งมึงด้วยไม่เคยอะไรเลย
กูไม่เคยแจ้งใบใครอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่สมมติว่ามึงแบบมึงผิดมึงก็ต้องกูรู้ว่า
เฮ้ยตีตั้มมันจะโดนแบนอ่ะมันทำผิดกฎประเทศอ่ะ
มึงก็ต้องมึงก็ต้องให้น้องๆมึงพูดว่าขอโทษ
ไอ้ตี
ไม่ว่าใครจะหลุด
ไอ้ตั้มกำลังจะโดนแบนแล้วอ่ะ
หลุดมันก็แค่ขอโทษเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยากเลย
ไม่โอเคกูกูเข้าใจแล้วแต่ว่าเรื่องเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะไม่ว่า
ไม่รู้
อะไรเจ้ากันไปจบ
กูไม่กูไม่ได้อคติมึงสักคนเลยนะกูจะบอกให้แต่ว่ามึงต้องคิดคิด
เดี๋ยวเคลียร์ให้
คิดกันได้ละทุกคนในแก๊งกูเหมือนกันพวกมึงเหมือนกันก็ถ้ามึงคิดได้นะก็ ไว้มาเล่นกันใหม่เฮียตรงนี้ก็
เอางี้นะเว้ยเดี๋ยวเอางี้บอลเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตอ่ะมันมีอยู่แล้วเว้ย
มีอยู่แล้ว
ใช่ปะเอาไว้มาสนุกกันใหม่รอบนี้ก็ให้มันแบบ
คดี
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวโลไปเลยก็ได้
แต่ไอแต่ไอละนี่มันไม่รู้เรื่องจริงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันโดนไปแล้วมันโดนไปแล้วให้มันโดนไปตามตามกฎตามที่ลุงบอกเลยเพราะว่ามันเป็นกฎประเทศอยู่แล้วมันแหกไม่ได้อยู่แล้วมันต้องโดนใบอยู่แล้ว
ขอโทษกันไปขอโทษกันไปไว้รอบหน้าเล่นกันใหม่
มันก็เป็นอย่างนี้แหละกูก็
ไม่ไม่ผมผมขอโทษด้วยครับที่ทำให้เสียเวลาครับทั้ง
ผมผมขอโทษที่ทำให้ลุงมาตรงนี้ด้วยครับ
ขอโทษ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเรื่องเนี้ย กูก็ขอโทษแทนน้องๆมันด้วยขอโทษกูด้วยรายการเรื่องของกูอ่ะ
มึงให้น้องๆมาช่วยขอโทษด้วยเดี๋ยวมาขอโทษด้วยเอาน้องๆมาคุยด้วย
มึงก็ขอโทษเขา
ถ้าหลุดแล้วผมขอโทษด้วยนะครับพี่
อ่าไม่เป็นไรจริงผมขอโทษนะครับ
เฮ้ยแกง
ขอโทษทุกคน
แกงกูแกงกูก็ส้มเหมือนกันเพื่อนส้ม
ขอโทษนะ
คนละคน
ไหนอ่ะลุง
ผมขออีกคนนึงอ่ะเดี๋ยวมีคนนึงอ่ะชื่อชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่โง่เด็กโง่โง่แล้วโง่อีกไอ้เหี้ยมันต้องลงมาด่า
นี่
ไม่เป็นไรเซน
ตั้มมานี่
ขอโทษว่ะ
ไอ้ตั้มมานี่ไอ้ตั้ม
ไอ้ตั้ม
มันก็เรื่องในนี้
นี่
ไม่อะไรอยู่แล้ว
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงนี่ดิ
คุยกับพ่อมึงนุ่น
ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
กูจะไม่
ผมแบบพูดไม่ค่อยคิดอะ
เซน
ฮะไอ้เหี้ยบทเรียนก็มีเหี้ยอะไรก็มีโดนเหี้ยอะไรมาเยอะแยะไปหมดแต่ทำไมพูดไม่คิด
แล้วแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงมีเห็นว่ามี
เมื่อวานโดนซ่อม
แบบถ้าเกิดว่าขอโทษต่อมาคือผม
เมื่อวานโดนเหลือง
แต่ว่ามันแบบเซนยังดันไปต่อมันก็เลยแบบทำให้ดูแบบ
มึงเล่าเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
ก็ผมพูดในมุมผมแล้วมันผิดอ่ะผมก็เลยมันก็เลยแบบพาซวยแบบมั่วไปหมดอ่ะ
ไม่แล้วมึงโดนจะแบนได้ไง
ฟังนะเออพอละพอละวันนี้มันพลาดกูไม่ได้
รู้อ่ะ
กูจะพูดเต็มปากไม่ได้หรอก
มึงทำอะไรผิดไปบ้างอ่ะมึงทำอะไร
กูก็พลาดเหมือนกันมันพลาดทั้งสองฝ่ายเว้ย
เล่าดิ
เราเริ่มต้นใหม่ได้เว้ย
อะไรที่มันผิดกฎประเทศบ้าง
ยังไงกูก็ใจเย็นแล้ว
ไม่กินเหรอพี่
เออมึงทำอะไร
บ้าไอ้บ๊อบบี้
ไม่รู้ผมงงอ่ะ
ยังไง
ไอสัตว์มึงไปทำอะไรผิดมาบ้างอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ด่าแต่ว่าแต่ว่าคือแบบเอาง่ายพี่คือผมพลาดตรงนี้ผมไม่ได้อยู่ในแก๊งอะแต่เหมือนแบบผมฟอร์มสั่งอะไรแบบ
มึงโดนไปแล้วไม่ใช่หรอใบเหลืองเรื่องเนี้ย
เออ
ใช่ใช่ครับแต่ว่านั่นแหละแล้วคือผมไปพูดอย่างนั้นอะแล้วเขาก็แบบเป็นช่องโหว่
พูดงั้นคือเหี้ยอะไรพูดงั้นคืออะไร
ไม่คือผมพูดอะไรที่มันไม่ควรพูดแบบในมุมผมอะ
อย่างนี้คือ
คือมันทำไม่ได้อะ
ไม่ไดมอนด์เฮดอ่ะมันตีมันตีมันมีสาเหตุของมันที่มันตีก็คือพวกนั้นอาจจะมาด่าหรือว่าอะไรอาจจะมาแทงนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันมี story ในเมืองแต่ไอ้เหี้ยตั้มอ่ะไปพูดว่ากูแค้นจากประเทศนู้น feel ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ผมผมพูดเงี้ยคือผมไปยกตัวอย่างในสิ่งที่มันผิดหมายถึงผิดที่ผมยังไม่อยู่ในแก๊งด้วยผมคือผมเล่นตั้งแต่ไม่ได้อยู่ในแก๊งคือนั่นแหละครับ
อ่ามึงสั่งไดมอนด์เฮดลุย
เออมันก็เชิงแบบถมไฟด้วยครับนั่นแหละก็คือผมแบบพูดเออนั่นแหละครับแต่ว่าตรงไอ้ตรงเท่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้เรื่องที่เมื่อกี้ผมพูดคือผมก็ไม่ได้อยู่ที่สั่งตอนเปิดตอนแรก
เยอะเออไว้เจอกันไว้เจอกันไม่เป็นไรเจอกันใหม่
คือเขา
ขอคุยกันกูอยากไอ้กังมานี่ดิไอ้ไดมอนด์เฮดมานี่ดิให้หมดฟังนะ
ก็
เขาตัดสินว่ามึงโดนใบแดงเหรอไอ้บอลไอ้ตั้มโดนใบแดงเหรอ
ใช่โดน
ไม่ฟัง
ครับพี่ทัก
ผมโดนแดงเลยเหรอ
ใช่
พี่พี่ก็คือ
ห้าเจ็ดศูนย์
ไอ้ตั้มพลาดเอง
ใช่ใช่ครับ
ประเด็นครั้งเนี้ยความผิดทั้งหมดอ่ะทุกคนในแก๊งอ่ะโทษไอ้ตั้มได้เลยแบบเต็มปากเลย
ไม่ไม่ไม่โทษหรอกไม่โทษหรอกไม่โทษหรอก
ไม่โทษมันหรอก
ไม่แค่พลาดครั้งเดียวไม่แค่พลาดวันนี้วันเดียวแล้วก็ช่วงเวลาเดียวแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรไม่ตั้มไม่เป็นไร
เฮียบอลมึงเป็นเพื่อนเฮียอะไรของมึงวะไอสัตว์เฮียดิ
มึงโดน
ไอเฮียดิมึงเป็นเพื่อนมันภาษาอะไรวะไอสัตว์เอ้ย เหี้ยตามร้องไห้ไรสัตว์
สองวันมึงโดนมึงโดนแบนแล้วอ่ะ คือเหี้ยตั้ม
นั่นแหละเฮียมันเรื่องมันผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไร
บอลหนักกว่าอีกตอนพระหลุดอ่ะ
มันใจร้อนไงพี่
พี่ฟังผมนะ
แต่ผมไม่แต่แต่ผม
ไม่เกณฑ์ขึ้นอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าผม
เชี่ยตั้มไงไอ้เชี่ยตั้มมันพูดแต่เชี่ยอะไรแบบนี้ไง
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนมันด่าผมเยอะนี้แต่ว่าผมชินแล้วผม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 กาบอลไม่อะไรครับ
ไม่เป็นไรตั้มไม่เป็นไร
ผมเข้าใจเข้าใจ
แล้ว
แล้วทางสตาร์บอยเอาเรื่องมา
ไม่เอา
ไม่ครับไม่
เขายกครับเขายกยกใบยกอะไรกันหมดเลยสองฝ่าย
ไอ้ตั้มต้องโดนใบแดงนะพี่ตีอันเนี้ย
โดน
ให้มันโดนไปเลย เพราะมันโง่ไงพูดอะไรโง่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใบแดงไปเลย
เออเอาไปอีกเอาไปอีก
ตั้ม ไอ้ตั้มอันนี้ตั้มตั้มอันนี้มึงต้องโดนแดงนะเพราะว่ามึงมึงพูดแบบข้ามประเทศเลยมั่วเลย
มันห้ามเอาเรื่องอื่นมาดิไอ้เหี้ย
ก็สวยไป
คิดเยอะดิตั้มไอ้เหี้ยมึงเป็นคนใจเย็นสุดนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่มึงแบบ
มันก็มีส่วนตามกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะ
มีความใจเย็นแล้วก็ไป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 
ไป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 
แต่ตั้มมึงได้ยินกูไหมเนี่ย ตั้มมึงอยู่ไหมเนี่ยเออมึงก็มึงก็ต้องโดนแดงไง
มึงจะร้องทำไมมึงจะร้องทำไม
มึงเป็นไรมึงงอมทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีวันไหนกดบ้างวะเดือนไหนอะวันพ่อปะ
วันวันไหนตั้มไม่เดือนนึงกลับมาเป็นแท็กซี่ใหม่
เฮ้ยวันลอยกระทงได้ปะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงได้ปะ
ไปเลยเฮีย
เฮียแก
เชียละ
เฮียมันไปไหนอ่ะ
ไอ้เฮียมันคิดจริงนะน่ะมันยอมจริงนะ
มันมันแบน
มันยอมจริงอะไรมันอ่ะ
ไอ้เฮียมันออกเกมเลยอ่ะ
มันออกไปแล้วพี่ตี
มันโดนแบนหรือเปล่า
ตีเล่นแรงไปป่ะเนี่ยพี่ตีเล่นแรงไปป่ะ
มัน disconnect ออกไปแล้ว
เอา
เล่นแรงไปป่ะ
ลุงทำอะไรกับมันเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกว่าเขาบอกให้นี่มาเองอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอลน่ะมันเล่นอย่างนั้นนะกูก็เล่นตามบอล
เล่นแรงไปเล่นแรงไป
ไอ้เหี้ยบอลผิดไอ้เหี้ยไอ้เพื่อนโง่ไอ้เหี้ย
กูว่าไอ้ตั้มมันกดทับไดโอซีป่ะเนี่ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมึงต้องห้ามเอาเรื่องประเทศอื่นมาลงในประเทศนี้ไม่ได้ ประเทศนี้ส่วนประเทศนี้
ผม
เก็บไว้ทุกอย่างต้องเก็บไว้ให้หมด
ผมเบรกมันแล้วพี่เบรกไม่อยู่พี่เบรกแตก
มันจะเกิดเรื่องพวกนี้ซ้ำไม่ได้
คุยกับพี่
เข้าใจป่ะ
พี่ทักรีรีลอด
ถ้าเกิดอีกถ้าเกิดอีกก็
เรียกมันกลับมา
โอกาสพวกมึงอ่ะแต่มันเฮดทั้งหมดอ่ะ
แล้วผมเนี่ยเกือบได้แบนแล้วเมื่อกี้
แบนที่อะไรไอ้สัตว์
ผมจะแบนในบอลอยู่แล้วพี่ต้องย้อนไปฟัง
แบนผมอะไรแบนผมอะไร
ไม่มึงมึงเป็นคนบอกเองเลยแบนแบนผมเลยก็ได้ครับผมยอมโดนเอง
ก็
ไปไป
ผมขี้เกียจคุยได้ไงผมหัวร้อนแล้วไง
ไปไปทักรีบไป
ไม่ไม่ตอนไอตอนเนี้ยมึงมึงไปดึงไอ้ตั้มมาก่อนตอนเนี้ย
คุณลุงครับเอ้ยขอขออนุญาตคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ละ
ผมเหรอ
ดีแล้วเย็นทักที
ผมไม่อะไรหรอก
ว่าไงสุดหล่อต่อยตึง
โอ้โห
ว่าไง
ไม่ไม่คือคือคือนี่คือนี่ผมผมผมขอโทษนะครับที่ที่ต้องแบบมัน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 จริงไม่ใช่เรื่องของ
ของลุงเลยครับ
ใช่ครับอันนี้ผมขอโทษ
ไม่มันมีโง่อย่างไอ้ทักลี่มันเคลียร์ไม่จบไง
หนึ่งหนึ่งหกสองพี่ขอรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเสียเวลา
นานนานมาที
หนึ่งหกสองพี่ขอรอดหน่อย
ถือว่าเป็นตัวแทนของของกลุ่มพวกผมก็ได้ครับขอขอโทษขอโทษจริงครับผมไม่อยากให้มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนานๆมาทีแต่อย่าให้มีอีกก็ดีก็ดีครับเล่นให้สนุกดีกว่า
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ผสมคำไป
โดน
ท็อกซิกมันโดนใบส้มเลยอ่ะพี่
ใครแม่งเล่นกับความรู้สึกพี่กูวะ
เฉีย
ไหนไหนวะ
เกมเลยมันออกเกมไปแล้ว
แรงไปเป้าลุง
โอ้สายทำก่อไว้เจอ
ไอ้เหี้ยบอลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอลไม่เกี่ยวกูเลยไอ้บอลเกี่ยวเลย
ออกเกมเลย
ลุงเป็นตัวตั้งตัวตีหรือเปล่านี่
อัลติเมท เอฟ สี่ Enter Enter อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
พ่อนี่แรงนะเอาจริงๆอ่ะถ้าคำว่าพ่อนี่แรงมากเลยนะด่าพ่ออย่างเงี้ย
เจ็บหัวใจเลยนะ
ส้มอยู่แล้วถ้ามันปกติก็จะเหลือง
เอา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 ฮิวเลขให้กูดิ
ฮิว
เออ
ลุงครับพ่อนี่โดนใบแล้วครับลุง
ไปส้มดิจะเหลืองได้ไงอ่ะพ่อมันหนักนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบหลุดอะไรแบบเนี้ยเราก็ขอโทษนะครับ
มันให้ไปแล้วอ่ะดิ
ด่าป้าป้าได้ไหมครับ
ใครโดนอ่ะใครโดนใครโดนอ่ะ
ผมผม
เนี่ย
คนในแก๊ง
เนี่ยไดมอนด์เฮด
โดนโดน
แค่ร้องเพลงอะครับมันเพลงมันมีประโยชน์มันดี
ร้องเพลงว่าอะไรอ่ะ
เพลงมัดยงชุนครับมัดยงชุนมันนั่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 น
มันก็ยาวเลย
โดนโดนโดน
พวกมึงนี่เนาะหาเรื่อง
ผิดคนเดียว
ไม่แล้วไอ้แล้วตอนเนี้ยไอ้ตั้มอ่ะเอาไงกับมัน
ไปง้อดิพี่
เดี๋ยวก็
เออ
ปิดคอมนอนแล้วบัดเนี่ย
ไปเลี้ยงไก่แล้วน่ะ
ผูกคอโอซีแล้ว
นั่นแหละอย่าให้มันเกิดขึ้นถ้าดราม่ามันมันมีมันหลายครั้งแล้วอย่าเล่นเอาชนะเลยเหี้ยสนุกสนุกดูอย่างดีจีผมดีตีกันทุกครั้งแม่งไม่ค่อยมีเจอใบเลยนะนานๆเดี๋ยวบ้าผมบอกไม่ผมผมแกล้งน้องมันเล่นไอ้เหี้ยว่ามันโดนมันมันไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยถามว่าคืออย่างนี้เว้ยจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกประเด็นให้จริงๆแล้วในการเล่น story ข้ามเมืองอ่ะมันสามารถเล่นได้เล่นได้แค้นได้โกรธได้แต่ถ้ามันอยู่ในประเทศเนี้ยเราแค้นไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยสะกิดเรานิดเดียวอ่ะเราก็เล่นได้เลยนึกภาพออกไหมครับเพราะว่าเรามีความแค้นจากอีกประเทศหนึ่งอ่ะมันมันสามารถมันมันไม่เป็นอะไร เพราะว่าอย่างอย่างเห็นไหมอย่างแบงค์อ่ะก็ก็มาเล่นข้ามประเทศเหมือนกันอย่างไอ้บ๊อบเห็นว่าแบงค์ก็ไปปั่นประสาทไอ้บ๊อบให้ไอ้บ๊อบมามาเปิดมาเปิดตัวไอ้เฉินนะมาเปิดนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยมันเล่นได้ เราปั่นมาได้อย่างเช่นสมมติเรารู้จักไอ้เนี้ยอีกประเทศหนึ่งเราแม่งแค้นมากไอ้เหี้ยเราก็ไปปั่นประสาทมันอะ แบบเอ้ยเหี้ยนู่นนี่นั่น เหมือนเหมือนไอ้เฉินนะไปแบบกวนตีนไอ้บ๊อบเล่นอะอะไรประมาณเนี้ยจนไอ้เหี้ยบ๊อบแบบเปิด เปิดเปิดไอ้เฉินเลยอะอะไรประมาณเนี้ยมันก็ มันก็มันก็ไอ้นี่ได้ story ข้ามอะ
ดูดีพวกผมรู้
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity